สบายดี มาพี้ สบายดีพี่น้อง เห็นลูกปุ่งลิงปิงอยู่พี้ ใส่เมษากัน กะสิไปไสมื้อนี้ สบายดี สวัสดีพี่น้อง สองฝั่งไทยลาวเฮาเด้อ สบายดีพี่น้อง ฝั่งลาว ฝั่งไทย ฝั่งทางต่างประเทศ มื้อนี้มาพบกับการในตอนเช้าของมื้อวันเสาร์พี่น้อง วันที่ 10 กันยา ปี 2022 มื้อนี้เฮาจะพาทุกคนมาทำบุญเนาะ หลังจากที่ตอนคลิปก่อนๆ นะ เฮาพาพี่น้องไปทำบุญห่อข้าวประดับดิน มาฮอดมื้อนี้วันที่ 10 เดือน 9 นะ เฮาก็จะพาทุกคนมาเฮ็ดทำบุญ ตักบาตรทำบุญเนาะ บุญห่อข้าวสลากพี่น้อง บุญห่อข้าวสลากบ้านเฮาแหละพี่น้อง เฮาจะไปกับเมษาเนาะ แม่ใหญ่หวานลาวลงก่อนแล้ว ตอนนี้เฮาก็ยังอยู่ในเฮือนอยู่ แต่ยังบ่ทันไป เมษาไป มาพี้ ขี่รถแต่พี้ไป เฮาจะขี่มอไซค์ไปกับเมษา มาละ ไป พาพี่น้องไปเจอกันอยู่วัดเนาะ เพราะว่าเฮาสิไปอันนั้น แต่งพาข้าวแม่ใหญ่หวานไปก่อนนะปะ
มาบริจาคปัจจุปัจจัย
พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ฮอดวัดแล้ว มาลัดเอาแม่ มาลัดเอาแม่ใหญ่หวานอยู่ข้างวัด มาหิ้วนี่ซอย
ขันติเนาะ อุทิศถึงดวงวิญญาณผู้ที่ได้ล่วงลับไปแล้ว
ก็คือเก่าเนาะทุกคนเนาะ ก็คือแบบว่า เพิ่นใส่บาตร เพิ่นบ่ได้ออกมาใส่อยู่นอก เพิ่นใส่เข้าไปใส่อยู่ใน ปกตินะ เพิ่นจะให้เราใส่ตามนี้นะ
เอามาลูก
ตามลานวัดสิแหละ
ไป
เอาสิเข้าไปส่ง
และไปออกฮอดจังหวัดศรีสะเกษ
แม่ใหญ่อะ ลาวสิเข้าไปเฮ็ดพาข้าวบ่แม่
ไปแสวงบุญเนาะ
ไปถวายต้น
แม่สุข พี่น้อง เพราะว่าของครอบครัวได้สร้างพาข้าว
มื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิเจอกับอันนั้นหรือบ่เนาะ บ่ฮู้ว่าอากอยกับอาริต้ามาหรือบ่ มาลุ้นกันพี่น้อง
อุทิศถึงดวงวิญญาณของลูกชาย
เฮาปะอันนั้นอยู่พุ้น
เคนติวงศ์
ตอนนี้เฮาสิเข้ามาอันนั้น
ตุ้ย ต้นที่สองอุทิศถึงดวงวิญญาณของแม่เฒ่าคำพอง พ่อเฒ่าไอ ต้นที่สามอุทิศถึงดวงวิญญาณของพ่อผู้พ้นและย่าบุญ ย่าบุบัน แม่ออก
ถ่ายคลิปมา
เขาบริจาคเนาะ เขาบ่ได้บริจาคหลายนะ
เมษาหาแล้วเลย
10 บาท แม่ออก
เฮายังบ่แล้วอยู่ แม่ใหญ่หวานนะ เขาไปแต่งกันนะพี่น้อง
ไปถาดก่อนแล้วแหละนี่
บ่มีนะ
ยังกำลังสิ
500 บาท
ถ้าเขาเจ้าใส่แล้วก่อน เขาเจ้าใส่แล้วเฮา
คนลาวเฮาไปแม่ออก บริจาค 1,000
ยัง บาท อยากไปนำบ่
ป้า แม่ออก
สิไป บ่ไปก็อย่ามา
สาธุ ดังก้องศาลาเลย
พู้นไปถิ่มอยู่เข่งเหยื่อ ไปพู้น ไปถิ่มอยู่เข่งขี้เหยื่อเด้อ
บัดนี้อาจารย์ลาวีว่า คนลาวเฮาบริจาคได้พันล้าน
บ่มี
บริจาคได้พันล้าน แต่คนไทยนี่บริจาค
เจ้าแล้วแหละบ่
แล้ว คนยองคนลาว คนไทยยองดีใจไปจังเลย
เฮาฮักกะอันนั้น ถ่ายแม่แล้วก่อน
บริจาคบ่หลาย แต่บริจาคทุกคนเด้ 5 บาท 10 บาท
มาพี้แม่
20 บาท 20 บาทนะ
นี่พี่น้องเอ้ย
20 บาท
บรรยากาศเพิ่นก็ใส่บาตรอยู่ทางใน แบบเก่า เอามุมเก่าอีกเฮาก็
ไม่ตายเลย ไม่ตายแล้ว มันตายแล้ว มันตายแล้ว มันบ่เที่ยง
แม่หวานใส่นะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้ามาเบิ่งหน่อยหนึ่ง นี่
ไม่ตาย
อยู่วัด ขออนุญาตเด้อ
ตายแล้ว มันตายแล้ว บ่ควร
นี่ตอนนี้เพิ่นก็กำลังใส่บาตรอยู่ เพิ่นสิใส่แบบซี้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮาจะบ่ได้อันนั้น ถ้าทานแม่ใหญ่แล้วก็
และก็โตมันน้อยนะ ก็อนุโมทนาแม่น้อย แม่ออกน้อยเนาะ มีจำนวนปัจจัย 1,000 กีบ สาธุ บริจาคแม่ร่อน แม่ร่อนเด้อ คนอื่นให้ทาน
พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ใส่บาตรแล้ว ใส่บาตรสำเร็จแล้ว แล้วก็สิ่งที่ขาดบ่ได้เนาะพี่น้อง ถ้าเฮาลงวัดมายามใดก็คือเฮาจะต้องได้มาหาถาดห่อเนาะพี่น้อง มาอันแปะขนมอีหยังประมาณนี้แหละ แล้วก็เอาหมกห่อข้าวสลากลงมาแปะ เพราะ
แม่บุญเลิง หรือว่าแม่เลิง
บุญห่อข้าวสลากเขาเจ้าเพิ่นก็จะเฮ็ดคือคล้ายๆกับห่อข้าวประดับดินเนาะพี่น้อง ต่างแต่ว่าจะมาแปะสวยเนาะ แปะอันประมาณส่ำใดก็ได้ แต่ว่าบุญห่อข้าวประดับดินเพิ่นจะแปะประมาณอยู่ 3 โมง
ด้านของเด้อ เลิง 100,000 กีบ
ขี้งัว
และก็ครอบครัว ครอบครัวนางสีมอน เท้าเม่น เม่นเนาะ เท้าเม่น ได้สร้างต้นหนึ่งต้น มีจำนวนปัจจัย 55,000 กีบเนาะ เพื่ออุทิศหาแม่เฒ่าคำปันเนาะ คงจะได้มาจมฮับจับเอาด้วยเถิด
นี่พี่น้อง แม่ใหญ่เพิ่นกำลังแปะนะ
ก็ขออนุโมทนาบุญเด้อ
ถาดพ่อเฒ่ากับถาดบ่าว ตัวนี้จะเป็นถาดพ่อเองพี่น้อง ถาดพ่อก็เก่าๆ แล้วสวย แบบนี้ก็สบายอยู่
มันยืน ร่ำรวย ร่ำรวย สาธุ
ตามกำหนด 9 โมง
ทุกคน ตอนนี้เฮาก็ใส่บาตรแล้ว เฮ็ดอิหยังแล้ว เฮาก็สิกลับไป ถ้าแม่ใหญ่หวานก็
เกิดมา
เด้ แม่ใหญ่หวานก็มาแล้ว ตอนนี้เฮาก็สิกลับแล้วพี่น้อง มื้อนี้เฮาคิดว่า คือว่ามื้อนี้สิมา คือว่าสิเจอเขา อากอยกับอาริต้า แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้เจอเนาะพี่น้อง เฮาก็สงสัยเขาเจ้าบ่ได้มา หรือเขาเจ้ามาแล้วเขาเจ้าเมือ
บางคนเป็นเจ้าเป็นนาย
คิดว่าสิเจอเด้มื้อนี้ แนวมืด เตะบาสมาหยังก็บ่ได้ไปเชียร์ แม่ใหญ่หวาน สบายดี
สบายดี
ยอดเหรอ
มาทำบุญกับแม่ใหญ่หวานอีกพี่น้องมื้อนี้
กระต่ายทอง
บัดนี้เฮาทำบุญแล้วเฮาก็สิ
จะมีจำนวนปัจจัยอยู่
กลับเมือ กลับเมือเฮือนไปเลี้ยงงัว เดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศน้อยๆ หนึ่ง คนเขาเจ้าก็เมือหมดพี่น้อง แต่แรกคนหลาย แต่ว่าเขาเจ้ามา ไผมาไผก็เขาเจ้าใส่ ไผมาเขาเจ้าก็ใส่ แล้วก็ใส่ได้แล้วก็เมือ เอ้า แบบแม่เฒ่าน้อยดิ
แม่เฒ่าน้อยลาวอยู่จนว่า
ขอให้แม่เฮาทั้งหลายอยู่ดีมีแฮง
ลาวอยู่สวาย
มีความสุข
พาพี่น้อง มื้อนี้กาก็สิขอจบคลิปเด้อ มื้อนี้กาเอาบุญมาฝากเนาะพี่น้อง ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความโชคดีเด้อพี่น้อง ความเจริญ เฮงๆ รวย
โยมพ่อผู้เงิน
สุขภาพแข็งแรง บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ
โยมพ่อผู้เงิน